สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับ
Will you please welcome our visitors, Arsenal
เข้าสู่ช่องนาเวงโลเวอร์นะครับวันนี้ทุกท่านอยู่กับผมเป้ย NAWENG นะครับ
and Liverpool?
วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกท่านครับมาจะลอง การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำฤดูกาล
Liverpool line up today. Number 12, Joe Gomez.
2020 ถึง 2021 นะครับ
Number 4,
เป็นคู่บิ๊กแมตช์ ประจำสัปดาห์เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ
Virgil van Dijk. Number 26, Andrew Robertson. Number 3, Fabinho.
ซึ่งคู่นี้นะครับแข่งขันจริงก็คือวันจันทร์ที่
Number 14, Jordan Henderson.
28 กันยายนเวลา 02:15 น.ครับหรือว่าเป็นศึก Monday Night นะฮะ
Number 5, Georginio Wijnaldum. Number 9,
การจะลองแมตช์นี้ขึ้นมาผมใช้เกม
Roberto Firmino.
FIFA 20 นะครับตั้งค่าให้
Number 11,
AI แข่งกันเองโดยมีผมเป้ย
Mohamed Salah.
NAWENG ครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับผม
And number 10, Sadio Mane.
รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะ คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกับผมขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะฮะ ใครรับชมแล้วถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะฮะ แล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์ครับลิงก์ด้านล่างนะฮะ และนี่คือ line up ของทางฝั่งเจ้าบ้านครับหงแดงลิเวอร์พูลครับวันนี้มาในระบบ 4-3-3 เช่นเดิมนะฮะ นักเตะก็จัดชุดใหญ่ครับวันนี้ ขออภัยนะฮะ และนี่คือรายชื่อผู้เล่นของทางฝั่งทีมเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลนะฮะวันนี้ มาในระบบ 3-4-3 นะฮะ แนวรุกมีวิลเลียนนะลากาแซกแล้วก็โอบาเมยังนะฮะ ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ครับคู่นี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะฮะเอาละผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันนะฮะ การจำลองแมตช์ครับระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลครับเริ่มต้นขึ้นแล้วนะ เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับครึ่งแรกเป็นฝ่ายเริ่มเกมก่อนนะวันนี้เจ้าบ้านมาชุดเสื้อสีแดงนะฮะ กางเกงสีแดงบุกจากซ้ายไปขวามือของท่านผู้ชมนะส่วนด้านของอาร์เซนอลครับนี้มาชุดเสื้อสีเหลืองฮะ กางเกงสีดำบุกจากขวาไปซ้ายครับเนื่องจากว่าภาคนี้เป็นภาค 20 นะฮะเป็นภาคที่หยุดพัฒนาแล้วนะฮะยังไม่มีการอัปเดตเรื่องเสื้อผ้านักเตะนะฮะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ FIFA 21 ออกจำหน่ายวันที่ 9 ตุลาคมนะยังไงก็ รอติดตามกันได้ครับผม เอาครับวิลเลียน ให้มาที่เบลินครับหลุดมาด้านขวาครับมีจังหวะได้เปิดแน่นอนนะเบลินเปิดมาแม่แต่ว่า ลิเวอร์พูลยังสกัดบอลไว้ได้ครับบอลอยู่ที่มาเน่ฮะ มาเน่ครับพาบอลมาเองครับมาเน่ จะรอเกมนิ่งครับย้อนขึ้นมาที่โรเบร์ตสัน ไหลเข้ากลางที่เฟอร์มิโน มาเน่ครับเล่นกับเฟอร์มิโนฮะ เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันครับด้านขวามีซาร่าครับเฮนเดอร์สันจ่ายมาตรงนี้แม่ย้อนหลังซาร่านิดนึงฮะ ตรงนี้โอ้โหนอนก็ยังต่อเกมไม่ติดนะฮะ ยังจ่ายบอลผิดพลาดกันเองครับสำหรับอาร์เซนอลวันนี้ฮะ โอบาครับดักได้ โอบาเอาครับตรงนี้ยังไงครับโอบาแข็งกว่านะฮะ ชาก้าครับให้มาที่โอบาเมยัง โอบาเมยังครับแทงมาที่ลากาแซก ลากาแซก ดึงจังหวะนิดนึงฮะ ให้มาที่โอบาเมยังครับข้างในมีเพื่อนแต่ว่าผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าไปก่อนนะฮะ น่าเสียดายครับลูกนี้ นี่ครับล้ำหน้าที่เดียวนะจังหวะจ่ายของลากาแซกฮะ ลูกตั้งเตะของลิเวอร์พูลครับบอลอยู่ที่ทางด้านของไอซงเบเกอร์สาดยาวขึ้นมา อาร์เซนอลครับเก็บบอลได้ฮะเทียนี่ เล่นกับแมตต์ไน โอบายังครับ แมตต์ไนย้อนขึ้นมาที่เทียนี่ฮะ แมตต์ไน เอานี้ซาร่าดักได้ครับ เฮนเดอร์สันมาที่เฟอร์มิโน่ครับ เฮนเดอร์สัน ไหลมานี้จ่ายติดนิดเดียวฮะ คุณครับผ่านมาจะ20 นาทีครับคุณนี้ที่ว่าสูสีอยู่ฮะภาพรวมในครึ่งแรกนะฮะ แมนนายครับให้มาที่โฮดิ้งฮะ ชาก้าวางด้านขวาที่วิลเลียนนะวิลเลียนบอลลงสวยครับ วิลเลียนดวลกับโรเบร์ตสันวิลเลียนไปไม่ได้ครับ ลูกนี้จะฝืนแหมโรเบร์ตสันครับยังเก๋าพอนะลูกนี้ แต่นอนยังได้ทุ่มนะฮะวิลเลียนทุ่มขึ้นมาครับที่กาเบรียลมาที่ล็อบโฮดิ้ง โฮดิ้งวางยาวๆมาโอบาเมยังครับโอ้โหที่ว่าเปิดแม่นนะโอบาเมยังหลอกตรงนี้ครับเอาครับโอบาเมยังมีพื้นที่ฮะ โอ้โหแต่ว่า เอายังได้ครับโอบา แต่ลูกนี้ยังไงผู้ตัดสินอ้าวให้เป็นลูกฟาวของอาร์เซนอลนะ โอ้ลูกนี้อาโนถึงกับงงเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แหม พิงกันอยู่ดีนี่ครับงัดไปงัดกันมานะแต่ว่าเหมือนกับทางด้านอาโนจะไปเสียเหลี่ยม ของทางโอมิยังนะฮะ โอ้โหลูกนี้ เจเกนคอปครับเซ็งเลยนะ เอาครับลูกจุดโทษครับ โอบาเมยังครับวิ่งเข้ามาซัดโอ้โหแต่ว่าส่งเบเกอร์ยังเซฟไม่ได้ลูกนี้โอ้ย เอานะตอนนี้สกอร์ยัง 0-0 อยู่นะ นี่ครับไอซงเบเกอร์นะฮะผู้รักษาประตูที่ดีสุดในโลกตอนนี้นะฮะเขาว่ากันว่านะประมาณนี้นะ ตามฟอร์มนะฮะ เอาครับลูกเตะมุมฮะ ของอาร์เซนอลครับวิลเลียนอยู่ที่บอลนะ วิลเลียนเปิดโด่งๆเข้ามายังไงบอลคุกคิกกันอยู่ ครับนอนเก็บได้แถว2ฮะเอลนี่ครับ มาที่ทางด้านของชาก้า ชาก้าย้อนมาเอาซาร่า ได้บอลมาซาร่าให้แล้วไปซาร่า พาบอลหนีด้านข้างฮะ ซาร่ากาชากหนีกาเบียวหายตรงนี้ ข้างในมีเฟอร์มิโนมีมาเน่ซาร่าไหลเข้ากลางมาไวแล้วต้องกดด้วยขวาเรียบร้อยกับ1-0โอ้โหจากจังหวะ สวนกลับเร็วของลิเวอร์พูลนะตรงนี้แม่ โอ้นี่ครับภาพช้านะฮะ เรียบร้อยครับลิเวอร์พูลครับขึ้นนำ1-0นะในนาทีที่31ครับจากยิงของ ไวนาดุมนะโอ้โหอย่างเอานะลูกนี้ เอาครับอาร์เซนอลครับเป็นฝ่ายเริ่มเกมนะโอ้โหอาร์เซนอลจะได้ประตูขึ้นนำดีๆแต่ยิ่งไม่เข้านะโดนหงแดงสวนกลับทีเดียวหายนะฮะ เฮเดอร์สันครับให้มาที่ซาร่าเฮเดอร์สัน เอานี้จ่ายติดครับซาร่า เอลนี่นี่ครับจ่ายนี้ลึกไปหน่อยฮะไม่ถึงโอบาเมยังนะฮะ เอานอนดักได้แต่ว่าจังหวะนี้ก็เร่งเกมเกินไปนะโอ้ เฮเดอร์สันนะให้ที่ไวนาดุมครับผู้ทำประตู ไวนาดุมพาบอลตะลุยมาเองครับเล่นกับเฟอร์มิโนจากกระชากนี้แหมเข้าเหลี่ยมของกาเบรียลนะฮะ เอลนี่นี่ครับ ชาก้าวิลเลียนขอบอลนะเลือกที่ลากาแซก โอบาเมยังเล่นกับลากาแซก เอาครับแมตต์และไนท์ย้อนมาที่ทางด้านของเทียนี่ฮะ ซาก้ามาลากาแซก เล่นกับโอบามายัง โอบาให้มาที่แมตต์และไนท์ ยังไงฮะโอบา ตอนนี้เข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้วนะฮะ ถ้าผมบรรยายชื่อผู้เล่นผิดพลาดไงก็ขออภัยทุกท่านด้วยผม สำหรับใครที่ยังต้องการลงโฆษณากับช่อง NAWENG ROVER นะในก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะโปรโมทเว็บไซต์อะไรต่างๆครับผม ติดต่อมาโดยตรงที่เพจ NAWENG ROVER เลยนะฮะ อาโนครับเล่นกับเฮนเดอร์สัน ฟาบินโยครับ ไอที่ไวนาดุม ด้านซ้ายครับมีทางด้านโรเบิร์ตสันนะฮะ จิมต่อที่มาเน่ ไวนาดุม คืนมาที่ฟาบินโญ่ครับ
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes
เฮนเดอร์สัน ฟาบิโน เล่นกับเฮนเดอร์สันนะ มาด้านขวาที่อาโน เอาครึ่งแรกกรรมการทด3นาทีนะฮะ
added time.
อาโนตัดเข้าในครับไอทีเฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันเล่นกับโรเบร์ตสันขออภัยครับเป็นอาโนนะฮะ เฟอร์มิโนจะดึงเข้าซ้ายแม่กาเบรียลยังแข็งนะตรงนี้แต่ว่าผู้ตัดสินปอนต้องวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะฮะ การจำลองแมตช์พรีเมียร์ลีกครับระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลครับจบครึ่งแรกครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ1-0นะฮะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะครับ เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะฮะโอ้โหครึ่งแรกถือว่าสกอร์สูสีนะฮะ มาดูครับครึ่งหลังนี่โค้ชทั้งสองทีมนี่จะแก้เกมยังไงฮะ โอบาเมยังครับ โอ้โหมาคนเดียวนะมาคนเดียวไม่ได้แต่ว่ายังได้ฟาวล์นะตรงนี้ ซาร่าครับไปทำฟาวล์โอบาเมยังนะ ครับต้นเกมมานี่อาร์เซนอลครับได้ลูก set piece เลยนะฮะ แต่จังหวะนี้นอนต้องเน้นหน่อยนะฮะ ในเมื่อเจาะไม่เข้าต้องลูก set piece ก็ต้องแม่นๆหน่อยนะ โอบาเมยังครับ ขอเข้ามาเสาไกลแต่ว่ามันลึกไปหมดนะแม่หลุดออกหลังไปครับ แฟนบอลก็พากันเซลฟี่นะแฟนบอล ลูกตั้งเตะของลิเวอร์พูลครับไอซงเบเกอร์ฮะ เล่นสั้นครับไหลที่เวอร์จิลฟันไดฮะ ไวนาดุม ครับออกมาด้านซ้ายสุดที่โรเบร์ตสัน มานี่ควายมาที่ไวนาดุม มายังไงครับให้มาที่ฟาบินโยครับฟาบินโยออกบอลต่อมาที่เฮนเดอร์สันเอากับฟาบิโนมาที่ไวนาดุม แทงตรงนี้ครับแม่คนละช่องกับมาเน่นะฮะ แต่ตรงนี้ครับเอลนี่ก็สกัดบอลออกข้างไว้ก่อนนะฮะ ลูกทุ่มของเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูล เวอร์จิลฟันไดครับ ไวนาดุม ฟาบินโยครับด้านขวาสุดมีอาโนครับแต่เลือกมาที่เฮนเดอร์สัน ให้มาที่อาโนครับ อาโนจะเปิดลูกนี้ติดเพลนอาร์เซนอลนะเอาอมยัง โอบาเมยังครับให้มาที่แมนไนครับไหลต่อมาที่ด้านของซาก้าหลักแซกเอาลูกนี้ครับโอมายังครับมีพื้นที่ยาวๆนะฮะ อูซาร่าตามมาจังหวะนี้อุ้ย เปิดเข้ามายังติดเวอร์จิลฟานไดนะฮะ เฮนเดอร์สันมาเองครับ ย้อนขึ้นมาที่ฟาบินโยฮะ เปลี่ยนแกนครับด้านซ้ายที่โรเบร์ตสันนะฮะ ไวนาดุม เฟอร์มิโน่ครับเล่นกับฟาบินโย เอเดอร์สัน เอาครับจังหวะนี้ครับเฟอร์มิโน่ มาด้านซ้ายครับที่โรเบอร์สัน โรเบอร์สันครับผ่านมาหนึ่งคนนะ โรเบอร์สันถึงเส้นหลังแล้วได้เปิดลูกนี้โค้งเสาไกลแต่ว่าเทียนี่ครับสกัดบอลไว้ได้ก่อนนะยอม
Substitution for Liverpool coming off the pitch,
เสียลูกเตะมุมนะครับ
number 14,
เอาครับเฮเดอร์สันครับโดนถอดออกแล้วนะฮะ
Jordan Henderson.
แล้วก็ส่งทางด้านของออกเลตเชมเบอร์เลนลงมานะฮะ
Coming onto the pitch, number 15, Alex Oxlade-Chamberlain.
เอาฮะลิเวอร์พูลครับ ซาร่ามา ฟาบินโย มาเน่ โรเบอร์สันครับ ฟาบินโยเล่นกับไวดุมไปต่อที่โรเบอร์สันให้มาที่มาเน่ มาเน่เล่นกับฟาบินโยครับฟาบินโยมาที่โรเบอร์สัน โรเบอร์สันถึงเส้นหลังเปิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแม่ เอาครับ นอนครับยังช่วยสกัดไว้ได้นะตอนนี้เป็นเกมของทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลพยายามขึง บอลอยู่ที่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษของทางฝั่งอาร์เซนอลแต่จังหวะนี้ครับล้ำหน้าไปก่อนฮะมาเน่ เอาครับเอลนี่โดนถอดออกครับแล้วก็ส่งด้านของดานี่เซบายอสเข้ามานะฮะ โฮดิ้งครับอยู่ที่บอลนะ สาดยาวๆขึ้นมานะตอนนี้นอนต้องเอาหน่อยนะฮะอาร์เซนอล ตามหลังอยู่นะฮะ เซบายอส ให้มาที่โอบาเมยังครับ เปลี่ยนแกนด้านขวาสุดที่เบลินนะฮะเบลินเบิร์นเอาลูกนี้มีพื้นที่นะวิลเลียนเข้าขวาไหลมาโอ้โหลูกนี้แม่ น่าเสียดายฮะจังหวะของอาร์เซนอลก็มีอยู่แต่ว่าทำไม่ได้เองนะฮะ เอาเชเบเลนครับพาบอลมาเองฮะ เชเบเลนเอาครับมาขวาว่างครับมาที่โมเมดซาร่าฮะ ซาร่าเปิดเข้ามาครับแต่ว่าเลโนครับยังคว้าบอลไม่ได้สบายสบายนะ เลโนสาดยาวขึ้นมา หลังกระแซกฮะ คืนมา เปเป้ครับลงมาใหม่นะฮะครึ่งหลัง วางยาวที่เบลินเบิร์นต่อมาเอาครับวิลเลียน โอ้โหลูกนี้ดวลหนึ่งยังไม่ผ่านโรเบร์ตสันนะฮะ ตามมาสกัดลูกนี้ครับทางด้านของโกเมส
Substitution for Liverpool coming off the pitch,
เอาครับมีการเปลี่ยนตัวคนหนึ่งครับฟาบินโยครับโดนถอดออกฮะแล้วก็ส่งทางด้านของเชอร์
number 3, Fabinho, to be replaced by
ดานชาคิรีลงมานะฮะ
number 23,
โอ้นี่เปลี่ยนเนี่ยไม่ใช่ตามแท็กติกเลยนะ
Xherdan Shaqiri.
ได้มีการปรับแผนของด้านของจิเก้นคอปนะฮะเปลี่ยนแบบนี้นะฮะ ถอดตัวรับออกครับส่งตัวรุกลงไม้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลครับโอ้โหบอลนำนะฮะ เอาตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมการแข่งขันนะเหลือเวลาประมาณ10นาทีนะตอนนี้ ก็ยังเป็นทางเจ้าบ้านครับตอนนี้ออกนำ1-0นะฮะ สำหรับใครครับที่รับชมแล้วถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะฮะ แล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์นะครับแล้วก็มีกลุ่ม NAWENG ROVER นะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างนะเพื่อนๆงั้นก็ฝากหน่อยนะฮะ เบเยรินครับได้เปิดนี้ติดฟันได้แต่บอลยังเข้าทางเปิดอีกทีนึงแม่โรเบิร์ตสันยังโหม่งสกัดไว้ได้ฮะ ยังเป็นบอลของอาร์เซนอลครับโอมามายัง คืนมาที่เทียนี่ฮะ เอาครับชาก้า ไหลมาลูกนี้เซบายอสยังไงฮะเซบายอสต้องคืนมาครับ ยกนี้มายังติดผู้เล่นลิเวอร์พูลนะฮะ ฟันได เลยกับอโน มานี่ครับไปเข้ากลางที่ไวนาดุมออกมาที่เชมเบอร์เลน ซาร่านี่ถอยต่ำลงมานะให้
Anfield, please give a round of applause for today's
เชอร์ดี้เชอร์ทันเชอรี่เล่นปีกขวาแทนนะฮะ
man of the match, number 11,
ชาคิลี่เอามาได้ครับชาคิลี่
Mohamed Salah.
ยังไงครับลูกนี้เปิดเข้ามาเลโนปัดไปได้ฮะ เอาครับครึ่งหลังกรรมการทดเวลา 3 นาทีครับอาร์เซนอลเหลือเวลาไม่
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
มากแล้วนะฮะ เพื่อนที่เป็นแฟนบอลของอาร์เซนอลก็อย่าเสียกับสกอร์ที่เกิดขึ้นนะเพราะนี่เป็นการจำลองการแข่งขันเท่านั้นฮะ ส่วนคู่จริงจะเป็นไงเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปผมเอาครับลากาแซกเป็นช่องไงมาจีทางด้านของเซบายอสกดด้วยซ้ายแต่ว่าบอลเหินข้ามคานออกไปเยอะนะแล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยนะโอ้การจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลครับเป็นด้านของลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับชนะไป1-0คว้า3แต้มไปได้นะส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ผมเปิ้ลนาเวงขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า